ำลังติดตามผู้เลี้ยงแกะของข้าพเจ้า ไม่เพียงแต่ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน แต่พระองค์กำลังนำข้าพเจ้าออกจากหุบเขาเงามัจจุราช และในขณะที่ข้าพเจ้ายังไม่ออกจากหุบเขาเงามัจจุราชนี้ ในทะเลทรายนี้ในที่ที่แห้งแล้งและกันดารนี้ มีโต๊ะอาหารอย่างงดงามมีสำรับอาหารอาหารที่ดีเลิศและบริบูรณ์เตรียมไว้ให้กับข้าพเจ้าขันน้ำของข้าพเจ้าล้นอยู่ตลอด พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้เติมให้คุณมีเพียงพอแต่พระองค์เติมไปเรื่อยๆให้มันล้น และถึงแม้มันจะล้นแล้วพระองค์ก็ไม่หยุดเพราะทันใดที่พระองค์หยุดมันก็ไม่ล้นอีกต่อไป งั้นพระองค์จะเทไปเรื่อยๆคุณจะมีประสบการณ์กับการได้รับพระพรเทลงมาอย่างสม่ำเสมอ เอเมน มีใครต้องการแบบนั้นบ้าง มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทะเลทรายมันสามารถเกิดขึ้นได้ในหุบเขาเงามัจจุราช เอเมนอย่ามองงานของคุณเป็นแหล่งการเงิน อย่ามองจำนวนคนที่เข้ามาเรียนเป็นแหล่งการเงินจงมองพระเจ้าเป็นแหล่งการเงินพระองค์ยังมีช่องทางอีกมากมายที่จะเอาทรัพย์ทั้งหลายเข้ามาในชีวิตของคุณ เอเมน เมื่อคุณไม่มองมนุษย์เป็นแหล่งการเงิน การไปประจบกับใครสักคนเพื่อเอาสตางค์ของเขาจะไม่มีเกิดขึ้น เอเมนวันหนึ่งคุณจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอพูดจากหัวใจนะครับ คุณจะเป็นอิสระอย่างแท้จริงที่จะรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าพระเจ้าเรียกคุณไปที่กันดารแค่ไหน ที่นั่นหลายคนเขาอาจจะบอกว่าโอ้ยไปแล้วกันดารขัดสนแต่คุณจะไปแล้วได้รับการจัดเตรียมอย่างครบบริบูรณ์ เอเมน แล้วเราก็เข้ามาสู่ข้อที่ 6 ของเรา ท่านได้บอกไว้ว่าแน่ทีเดียว พี่น้องครับ แน่ทีเดียวนี่เป็นภาษา ที่สำคัญมากนะฮะเป็นภาษาแห่งความเชื่อคริสเตียนควรจะพูดคำนี้ให้บ่อยมาก น่าเสียดายนะครับคริสเตียนกลับพูด ตามคนอื่นๆที่ไม่รู้จักพระเจ้า หลายคนบอกว่าเราไม่รู้หรอกอนาคตเป็นยังไง อนาคตมันไม่แน่ไม่นอนชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอน แล้วเราก็ไปเอาคำของเขามาใส่ปากของเราแล้วบอกว่าใช่ชีวิตคริสเตียนของเราเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน แต่สำหรับผู้เขียนสดุดีแล้วไม่ใช่เช่นนั้นผู้เขียนสดุดีบอกว่าแน่ทีเดียวท่านมีความมั่นใจและแน่ใจและนั่นแหละคือภาษาแห่งความเชื่อเพราะฮีบรูบทที่11ข้อที่1บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีอยู่ คุณแน่ใจไหม คุณแน่ใจในสิ่งที่คุณคาดหวังจากพระเจ้าไหม คุณมั่นใจไหมสิ่งที่คุณต้องการจากพระเจ้าแม้ในเวลานี้คุณยังมองไม่เห็นแต่มันมีเตรียมไว้อยู่แล้ว พระเจ้าสอนให้เราใช้ความเชื่อ พระเยซูสอนให้เราใช้ความเชื่อเพราะถ้าคุณเชื่อว่ามีอยู่แล้วเวลาคุณอธิษฐานวินาทีนั้นคุณจะเชื่อว่าคุณสามารถรับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยเข้ามา นี่คือสาเหตุที่พระองค์สอนว่าจงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณได้รับคุณก็จะไม่ได้รับถ้าคุณไม่เชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการมีอยู่ในเวลานี้และอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และกำลังหยิบยื่นให้กับคุณคุณจะไม่ได้รับภายนอก รับจากข้างในก่อนที่จะรับข้างนอก เอเมนข้างในบริบูรณ์ข้างนอกก็บริบูรณ์ พระคัมภีร์บอกไว้ว่าขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขหรือเจริญรุ่งเรืองทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านเจริญอยู่นั้น ความเจริญต้องมาจากข้างในก่อน จึงจะออกมาภายนอก เอเมน พระคัมภีร์บอก พระเยซูทรงยอมเป็นผู้ที่ยากจนเพื่อให้ท่านทั้งหลายเป็นคนที่มั่งมีเพราะความยากจนของพระองค์ พระองค์ทรงยอมยากจนไปแล้วบนไม้กางเขน ไม่เหลืออะไรติดตัวไว้เลย เอเมน ดังนั้นพระองค์ได้แบกความยากจนคุณไปแล้วนั้นในวันนี้คุณไม่ต้องถามกระเป๋าสตางค์คุณว่าคุณพร้อมจะเป็นคนมั่งมีหรือยัง คุณอาจจะล้วงไปแล้ว คุณเจอตั๋วจำนำด้วยซ้ำไปแต่คุณสามารถที่จะพูดออกมาได้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่มั่งมีแล้วเมื่อคุณมั่งมีจากภายในคุณจะคิดอย่างคนมั่งมีคุณจะพูดอย่างคนมั่งมี และเมื่อคุณแสดงออกแบบนั้นความเชื่อคุณจะทำงานและในที่สุด การวางใจพระเจ้าแบบนี้แหละที่จะเปิดโอกาสให้พระองค์เอาความมั่งมีเข้ามาในชีวิตของคุณ เอเมน นั้นแน่ทีเดียวท่านมีภาษาแห่งความเชื่อท่านเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นพี่น้องครับจำได้ไหมครับ ในพันธสัญญาใหม่เต็มไปด้วยถ้อยคำที่เรามั่นใจเราแน่ใจ งั้นอย่าพูดอีกต่อไปว่าฉันไม่แน่ใจฉันไม่มั่นใจ นะ ยอห์นเองยังบอกว่าและนี่คือความมั่นใจของเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเราและเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเราก็ได้สิ่งนั้นๆที่เราทูลขอจากพระองค์น่าเสียดายที่คริสเตียนมากมายพูดไม่เหมือนยอห์น คริสเตียนมากมายบอกว่าเมื่อเราอธิษฐานเราไม่รู้หรอกพระองค์จะให้หรือไม่ให้ เราอธิษฐานเราก็ต้องมาดูกันไปว่าผลมันจะเกิดขึ้นยังไง ถ้า5วันยังไม่ได้พระองค์ก็ให้รอแต่ถ้าเกิดเดือนนึงผ่านไปแล้วยังไม่ได้นั่นหมายถึงพระองค์ไม่ให้ ถ้ามันได้วินาทีนี้พระองค์ถึงจะให้ แต่นั่นไม่ใช่คำสอนตามพระคัมภีร์ครับนั่นคือความไม่แน่ใจ แต่ผมแน่ใจเหลือเกินถ้าวันนี้ผมป่วย และผมอธิษฐานด้วยความเชื่อผมเชื่อว่าผมรับการรักษาแล้วผมต้องหาย 100% เพราะแน่ทีเดียว และนี่คือความมั่นใจของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานตามพระประสงค์พระองค์จะโปรดฟังและพระองค์ประสงค์ให้ผมหายโรค พระองค์ฟังแน่คำอธิษฐานนี้เอเมน ดังนั้นเมื่อผมรู้พระองค์โปรดฟังผมก็ได้สิ่งนั้นๆที่ ผมทูล ต่อพระองค์ งั้นขอให้เราเป็นคนที่มั่นใจและแน่ใจและสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความแน่ใจและมั่นใจได้คือพระวจนะของพระเจ้านี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคริสเตียนอ่านพระคัมภีร์ทุกวันโดยไม่มีใครบังคับ ถ้าจะไม่ให้อ่านมันต้องบังคับ เอเมนดังนั้นตื่นมาสิ่งแรกที่เรานึกถึงอยู่ก็คือพระคัมภีร์เราชอบอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเมื่อคุณอ่านพระวจนะของพระเจ้าหูของคุณก็จะได้ยินแล้วก็ได้ยินแล้วความเชื่อก็จะเกิดขึ้น แล้วเมื่อความเชื่อคุณเกิดขึ้นคุณก็สามารถรับทุกสิ่งทุกอย่างจากพระเจ้าได้ เอเมนแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าพระองค์ไปตลอดวันเวลาชีวิตของข้าพเจ้า ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ว่ามีบางสิ่งที่จะติดตามคุณอย่างแน่นอน อยากทราบไหมครับว่าอะไรที่จะติดตามคุณ หลายคนบอกเงาตะคุ่มไงอาจารย์ โชคร้ายนั่นไง พวกเราเคยไหมครับ เวลาเราทำอะไรที่มันพลาดไปแล้วก็บอกซวย ฉันนี่มันตัวซวย หรือถ้าเราอยู่คนกับคนข้างๆเราก็โยนความผิดไปบอกว่าเพื่อนเนี่ยแหละคือตัวซวย มันมีแต่ความซวยติดตามอะไปไหนก็ซวยไปทางขวาก็ซวยไปทางซ้ายก็ซวย ถ้าวันนี้ก้าวเท้าขวาออกจากบ้านโดนรถชนแล้วก็บอกเนี่ยมันซวยจริงๆแต่ถ้ากลับกันวันพรุ่งนี้ตัดสินใจใหม่จะก้าวเท้าซ้ายออกบ้างเผื่อจะโชคดีโดนมอเตอร์ไซค์ชนต่ออีก เราก็บอกว่า มันซวยจริงๆนะ ทำยังไงก็ซวยแต่ผมอยากจะบอกว่าเป็นคริสเตียนคุณมั่นใจได้ว่าสองสิ่งจะตามคุณคือความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าจะติดตาม สิ่งที่ซวยมันตายไปหมดแล้ว หมดไปกับชีวิตเก่าแล้ว เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำและคำพูดใหม่เอเมน มีบางสิ่งตามคุณอยู่ นะ ผมอยากจะขอพี่หนุ่ยกับพี่เปียกนะครับ ยืนขึ้นเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูสักนิดหนึ่ง บางครั้งมันต้องเห็นภาพประกอบจำได้ไหมพระเยซูเวลาสอนเนี่ยพระองค์ก็หยิบเมล็ดขึ้นมาแล้วบอกแผ่นดินสวรรค์เปรียบกับเมล็ด ดังนั้นผมจะให้คุณได้เห็นด้วยนะครับ คนนี้คือความดีคนนี้คือความรักมั่นคง เดี๋ยวผมไปทางไหนให้ตามไปด้วยนะ อ่ะ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่เชื่อพระเจ้า นี่คือภาพที่พระเจ้าต้องการให้คุณได้เห็น คุณจะไปทางไหนข้างหลังคุณมีสองคนตามไปด้วย คนที่หนึ่งชื่อความดีคนที่สองชื่อความรักมั่นคงคุณจะเข้าห้องน้ำเขาก็ตามคุณ คุณออกจากห้องน้ำเขาก็ตามคุณ คุณเข้าในบ้านเขาก็ตามคุณออกนอกบ้านเขาก็ตามคุณ ความดีของพระเจ้าคือสิ่งที่ดีเท่านั้นไม่ใช่สิ่งร้ายเอเมน พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ พระคัมภีร์บอกว่า สิ่งดีๆ